สวัสดีค่ะ วันนี้ลูกค้ามาเปลี่ยนล้อใหม่ป้ายแดงนะคะ ชุดนี้เป็น Ford Everest ขอบ 20 นะคะ ชุดนี้จะมาพร้อมยาง Goodyear 265 255 55 20 ค่ะ เส้นสีชัดเจนเลยนะคะ ร้านสัญญาการยางปากทางห้องเฮียอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ร้านตั้งอยู่ที่ไฟแดงปากทางห้องเฮียนะคะ มาจากขอนแก่นนะคะ ก่อนถึงไฟแดงยางตลาดประมาณ 5 กิโลค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ แค่เปลี่ยนล้อใหม่ก็สวยมากๆเลย ล้อใหม่ป้ายแดง Ford Everest ขอบ 20 นะคะ สวยๆค่ะ วันนี้ขอบคุณลูกค้าจากชัยภูมินะคะ แวะมารับล้อใหม่ป้ายแดง Ford นะคะ สวยๆอีกหนึ่งชุดนะคะ แลกเทิร์นล้อเดิมของลูกค้านะคะ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ เฮงๆร่ำรวยร่ำรวยค่ะ สวยมากๆเลย ชุดนี้มาใหม่สวยๆอีกหนึ่งชุดนะคะ จะเป็นออฟโรดสายลุยนะคะล้อใหม่ป้ายแดงล้อเดิมล้อแต่งนะคะ ลูกค้าสามารถแวะมาเลือกดูที่ร้านได้เลยนะคะ สอบถาม ในเพจร้านได้นะคะเดี๋ยวจะมีลิงก์ ส่งให้ในช่อง YouTube นะคะ สอบถามได้นะคะ ID 0993544468 นะคะ แอดไลน์ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ